ไปไหนนั่นน่ะ เวลาให้กินเนี่ยไม่กินนะ ที่แบบนี้นะกินนะ นั่งลงซิกินน่ะ ลูก มินนี่คะ มินนี่ หนูนั่งลงดิ หนูกินข้าวอ่ะ ตอนเวลาให้กินกับจานไม่กินใช่ไหม เวลากับถุงเนี่ยไม่ อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆใช่ไหมลูก